สนับสนุนโดยน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย
อยู่กันต่อเป็นช่วงที่2นะครับแล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวจะมีการ Phone in สัมภาษณ์กันกับคุณบอยนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่บอกว่าทำหนังออกมานะครับเรื่องเศียรสยองเนี่ยแต่ว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ทั้งกลุ่มคนที่รักนาฏศิลป์ไทยว่าเอาหัวโขนมาสร้างหนังและทำไม่เหมาะสมนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะครับสวัสดีคุณบอยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกุ๊กไก่กับท็อปนะคะ เป็นพิธีกรนะคะ
ครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะมาพูดถึงประเด็นเรื่องนี้กันหน่อยละกันสำหรับเรื่องเศียรสยองที่โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะขนาดนี้มันพี่บอยคิดว่ายังไงบ้างอะคะ
ครับ คือจริงๆผมก็ได้เห็นบ้างนะฮะตามกระแสที่กลุ่มคนรักนาฏศิลป์มาวิพากษ์วิจารณ์เนาะก็
ค่ะ
ผมจะบอกว่ายังไงคือผมก็น้อมรับทุกคำติแล้วก็ทุกคำชมนะฮะ ก็คืออยากจะบอกว่าให้ดู teaser ผมก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเราลบหลู่เอาของสูงมาเล่นเนาะผมก็
ค่ะ
อยากจะชี้แจงว่า คำว่า ลบหลู่ของแต่ละคนเนี่ยคำจำกัดความของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืม
สำหรับกลุ่มคนรักนาฏศิลป์ ผมก็ให้เกียรติเขาทีนี้ งานของเราก็คืองานบันเทิงเนาะ เราก็ทำเพื่อความบันเทิงเราไม่ได้ทำเพื่อลบหลู่หรือว่า ให้มันดูเสื่อมเสียเพราะว่าโขนก็เป็นศิลปะชั้นสูง
อืม
ค่ะ
ครับผมก็ตามที่ทุกท่านได้เห็น ในกระแสที่เขาวิพากษ์วิจารณ์มานะฮะทีนี้เราก็
ค่ะ
อืม
มาทำอะไรไม่ดีครับ
อืมแล้วเนื้อหาหลักๆของเรื่องนี้ล่ะคะเศียรสยองเนี่ย
อืม
บอกกล่าวเกี่ยวกับอะไรอะคะ
เนื้อหาหลักๆเลยนะครับก็คือ จะเป็นเรื่องของบาปบุญคุณโทษ ก็คือเหมือนสอนคนนะฮะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ผมอยากให้ดูว่าเศียรเนี่ย มาเกี่ยวกับ กลุ่มพวกบอยกลุ่มฝั่งขนมจีนกลุ่มนักแสดงตรงไหนยังไง
ค่ะ
เศียร
อืม
จะมาฆ่าหรือว่ามาทำร้ายหรือเปล่า หรือว่ามันจะ
อืม
เข้ามา เกี่ยวพันต่อเนื่อง กับชีวิตประจำวันของเราแบบไหน
ค่ะ
อันนี้อยากให้ตามแล้วก็
อืม
สำหรับความเป็นนาฏศิลป์ อันนี้คือแน่นอนฮะผมขาย ความเป็นนาฏศิลป์ขายความเป็นโขนขายความเป็นเศียรนี่แหละเพราะว่าผมอยาก
อืม
ให้ต่างชาติหรือว่า ให้คนไทยที่กำลังจะลืมหรือว่าลืมไปแล้วก็มี บางคนก็จับว่า
คือ คือจริงจริง
อะไรเคยได้ยินทีนี้ด้วยชุดด้วยเสียงต่างๆ
จริงจริง
ค่ะ
เนี่ยเราก็เรียกว่าเราเน้นเรา เราไม่ปล่อยผ่านเลย เราละเอียดมากกับตรงนี้
อืม
ครับ
คือถ้าพูดง่ายๆคือตัวอย่างภาพยนตร์กับตัวเนื้อเรื่องเนี่ยคือคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคุณบอยอาจจะบอกว่าเขาอาจจะมองแค่เรื่องของตัวอย่างแล้วก็เอาไปตีความกันเองอยากให้มาดูที่เนื้อหาก่อนว่าจริงๆมันไม่ได้สื่อแบบที่เป็นการลบหลู่แต่อย่างใดใช่ไหมคะ
เฉพาะคน ใช่ครับ ใช่ครับคืออยากจะบอกว่า
ค่ะ
อืม
อยากให้ดูก่อนว่าทำไมคนคนนี้ถึงต้องตายถึงต้องมีอันเป็นไปและทำไมเศียร
ค่ะ
ถึงต้อง
เข้ามาเกี่ยวพันกับเรื่องราวต่างๆ
มา ใช่ใช่เพราะอะไรเขาทำไม่ดีหรือว่าเขาเป็นคนแบบไหนทำไมเขาถึงต้องพบจุดจบแบบนี้
ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ แต่กระแสค่อนข้างแรงแบบนี้คุณบอยกลัวหรือเปล่าคะว่าภาพยนตร์อาจจะไม่ได้เข้าฉาย
ถามว่ากลัวไหมผมมองว่า อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะฮะแต่ว่าผมมั่นใจว่า ก็ง่ายๆฮะเราคิดดีเราทำดีผมว่าอะไรมันก็ ต้องผ่านไปได้ครับเพราะว่าเราไม่ได้ลบหลู่เราไม่ได้ทำอะไรไม่ดี เราทำงานที่เรารักงานที่เราศรัทธาเพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
ค่ะ
อืมจากที่ฟังมานี่คือผมรู้สึกว่าคือกระแสเนี่ยไปในทางลบแต่ว่าจากที่คุณบอยพูดเมื่อกี้เนี่ยเหมือนกับว่าหนังเรื่องนี้ทำเป็นการส่งเสริมนาฏศิลป์เรื่องของโขนด้วยซ้ำไปถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ ส่งเสริมแน่นอนครับเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ชุดทุกอย่างเนี่ยเป็นชุดแท้แล้วเสียงก็เป็นเสียงแท้
ค่ะ
ทีนี้
อืม
เฉพาะ เวลาแต่งตัวเข้าฉากเนี่ย โขนชุดโขนเนี่ย แต่งนานกว่านักแสดงอีกครับ 3-4 ชั่วโมงโดย
ค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดแล้วก็ให้ความสำคัญกับชุด
ละเอียดครับเพราะว่าผมก็
มากๆ
เขาเรียกว่าอะไรคือถ้าเราทำไม่ดีเราโดนแน่นอนเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนแล้วก็ด้วยชุดมันเนี่ยมี detail ค่อนข้างลึกมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
ประมาณ 4-5 คนที่แต่งตัวโขนนะฮะ
อืม ก็จริงๆแล้วคือคุณบอยก็รู้อยู่แล้วว่าประเด็นนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็ตั้งใจทำออกมาอย่างละเอียดที่สุดเพื่อให้ออกมาดีที่สุดอยู่แล้วนะครับแล้วก็สำหรับกระแสที่ออกมาตอนนี้เนี่ยได้คุยกับผู้ใหญ่หรือยังครับว่าจะมีการแก้ไขหรือว่าปรับบทหรือว่ายังไงบ้างเพราะว่าได้ยินมาว่าเข้าไปคุยกับที่กระทรวงวัฒนธรรมมาแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันก็คือคำว่าปรับบทเนี่ยมันก็แทบจะไม่ได้ปรับอะไรนะครับเพียงแค่ว่าที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ก่อนนี้ก็คือเขา อย่างที่บอกไปทีแรกครับคือเขายังไม่ทราบ detail ว่าในหนังมันเป็น part ไหนกันแน่โขนกับผี มันเป็นยังไงเขาตายเพราะอะไร
ค่ะ
เขาทำไมถึงต้องตายพร้อมกับชุดโขน มันมีไปฮะ
อืม
อืม
อื
ครับผม
โอเคค่ะแล้วแบบนี้กำหนดฉายคร่าวๆสำหรับภาพยนตร์เรื่องเศียรสยองนี้จะมีกำหนดเมื่อไหร่คะ
ม
ก็ประมาณต้นปีหน้าครับต้นปีหน้า
ต้นปีหน้า
ครับผม
อืม
โอเคค่ะ
ผมบอกนิดนึงครับก็คือ โขนเนี่ย เขาตายด้วยความอาฆาตเพราะว่าเขาทำ
อืม
ผิดแบบ ผิดรุนแรงเลย ถึงอยากให้รู้ว่าทำไม
ค่ะ
เขาถึงต้อง แค้นหรือว่าต้องเป็นผีแบบนี้
อืม
อันนี้
อืม
อยาก
อยากฝากให้คุณผู้ชมได้เข้าไปติดตามเรื่องราวใช่ไหมคะ
ให้ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณคุณบอยมากนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ขอให้หนังได้เข้าฉายนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณคุณบอยค่ะสวัสดีค่ะ
ั บ
อ่ะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินกันไป
แหม ใช
คุณอย่าเพิ่งดูแค่ตัวอย่าง
่ จากที่ฟังมาก็คือแบบ
มันมีไฮไลท์อะไรอย่างนี้อยู่
รู้สึกว่าเขาเจตนาทำหนังในด้านที่ดีนะแต่ว่า
ต้องการจะส่งเสริม
แปลว่าแต่ว่าคนที่ออกมาแอนตี้อะไรแบบนี้อาจจะมองลบไปหน่อยหรือเปล่าลองเปิดใจดูก่อนไหม
ค่ะ
นะครับผมอ่ะ Phone in สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีภารกิจซุปตาอยู่จะเป็นใครบ้างเราติดตามกันครับ